他叫我就是爸爸啊，因为这句爸爸，我就应该义无反顾的帮他做完每一件他的事。
แถลงทั้งน้ำตาพ่อในวงการซุนเต๋อหรงเปิดคลิปเสียงสุดท้ายของอวี๋เหมิงหลงลั่นดาราหนุ่มถูกทุบตีจนเสียชีวิต กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญแล้วก็สร้างความตะลึงให้กับสาธารณชนอีกครั้งสำหรับคดีการเสียชีวิตของอวี๋เหมิงหลง ดาราหนุ่มผู้ล่วงลับเมื่อซุนเต๋อหรงผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดการคนดังซึ่งเปรียบเสมือนพ่อในวงการบันเทิงของอวี๋เหมิงหลงได้ออกมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนพร้อมเปิดเผยข้อมูลสุดช็อกที่ทำให้สังคมต้องตั้งคำถามต่อการสืบสวนที่ผ่านมาในการแถลงข่าวครั้งนี้ซุนเต๋อหรงได้เปิดเผยคลิปเสียงสุดท้ายที่อี้เหมิงหลงได้ส่งมาให้เขาก่อนเสียชีวิตซึ่งเป็นข้อความสั้นๆว่าขอบคุณครับป๊าและการเรียกเขาว่าป๊าทำได้ทำให้ซุนเต๋อหลงอ่ะถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาพร้อมกล่าวด้วยความมุ่งมั่นว่าทุกคนได้ยินใช่ไหมครับเขาเรียกผมว่าป๊าในเมื่อผมเป็นพ่อผมก็ควรจะทำอะไรเพื่อเขาปกป้องเขาและจัดการเรื่องราวทุกอย่างให้ลุล่วงเพื่อให้เขาได้ไปสู่สวรรค์เป็นเทวดาตัวน้อยอย่างหมดห่วง นอกจากนี้ซุนเต๋อหรงยังเปิดเผยถึงความรู้สึกผิดที่ติดค้างในใจมาตลอดโดยมองว่าตนเองอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ดาราหนุ่มต้องมาพบชะตากรรมอันน่าเศร้า ผมมานั่งคิดผมเลือกเขามาผิดหรือเปล่าถ้าวันนั้นผมไม่ได้ฝึกฝนเขาตลอดหนึ่งปีหกเดือนบางทีเขาอาจจะเป็นแค่เด็กธรรมดาที่มีความสุขไม่ต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายและไม่ยุติธรรมแบบนี้ตอนนี้ผมรู้สึกผิดมากๆโดยเฉพาะเมื่อได้ยินเขาเรียกผมว่าป๊าแต่มันก็สายเกินไปแล้ว แต่ประโยคที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงและเปลี่ยนทิศทางของคดีไปโดยสิ้นเชิงก็คือคำยืนยันจากปากของซุนเต๋อหรงที่ว่า เขาถูกทุบตีจนเสียชีวิตและก็ถูกโยนทิ้ง คำพูดนี้ได้จุดกระแสเรียกร้องความยุติธรรมให้กับอวี๋เหมิงหลงอีกครั้งใน บนโลกออนไลน์ทำให้สังคมจับตามองและตั้งคำถามอย่างหนักถึงเบื้องหลังการเสียชีวิตที่เดิมเคยถูกระบุว่าอาจเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุหรือเป็นเรื่องส่วนตัวซุนเต๋อหรงทิ้งท้ายด้วยคำมั่นสัญญาที่หนักแน่นว่าผมจะต้องปกป้องดวงวิญญาณของเขาทั้งหมด เพื่อให้เขาได้จากไปอย่างสงบ และการแถลงข่าวครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนระเบิดลูกใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการและจุดประกายความหวังว่าความจริงจะได้รับการเปิดเผยอย่างชัดเจนในที่สุด